แต่คราวนี้ประเด็นที่คุณอุ๊งอิ๊งวิพากษ์วิจารณ์แบงก์ชาติ มีคนที่ออกมาโต้แย้งคุณอุ๊งอิ๊งเยอะก็จริง
ค่ะ
แต่คนที่ออกโรงทั้งปกป้องเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งก็เยอะเหมือนกัน อย่างเช่นท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้ แต่คนนี้ต้องดูเลยนะครับ
ค่ะ
พี่อ้วนของทุกคนจริงๆ
ค่ะ
โพสต์ Facebook โพสต์เดียว ต้องบอกว่ารวบยอดความคิดของคนในเพื่อไทยหมดเลยนะฮะแบงก์ชาติไม่ใช่องค์กรหรือสถาบันที่ประชาชนจะกล่าวถึงหรือวิพากษ์วิจารณ์หรือแตะต้องไม่ได้อย่างนั้นหรือตั้งคำถามแบบนี้แล้วบอกว่าเจตจำนงของเพื่อไทยที่หัวหน้าพรรคอย่างคุณอุ๊งอิ๊งสื่อสารกับสังคมถึงกรณีแบงก์ชาติในวันประชุมพรรคสำหรับผมแล้วมันคือการแสดงออกอย่างเปิดเผยจริงใจและห่วงใยที่แบงก์ชาติยังยืนยันที่จะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้อย่างเดิมโดยไม่พิจารณาถึงผลกระทบในด้านต่างๆทั้งที่ประชาชนซึ่งเป็นลูกหนี้ของแบงก์และประชาชนทั่วไปกำลังเผชิญชีวิตดิ้นรนอยู่ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่กำลังซ้ำเติมชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาอย่างแสนสาหัส ก่อนจะบอกว่าสื่อมวลชนเองก็รับรู้กระแสข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องความคิดของคนในสังคมต่อประเด็นนี้หลากหลายและประเด็นการตัดสินใจของแบงก์ชาติเป็นกระแสความเห็นต่างอย่างกว้างขวางในสังคมแต่ก็แปลกใจว่าทำไมพอคุณอุ๊งอิ๊งสะท้อนความคิดบ้างจึงเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบมุ่งโจมตีด้วยอคติอย่างไร้เหตุผล การแสดงความเห็นต่อแบงก์ชาติในวันประชุมที่ผ่านมาผมเชื่อมั่นว่าหัวหน้าพรรคกำลังทำหน้าที่สะท้อนความเห็นอย่างเปิดเผย ท่าทีการแสดงออกทางการเมืองของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นไปตามวิถีประชาธิปไตยและสำนึกความรับผิดชอบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอีกทั้งยังเป็นการนำเสนอในเวทีพรรคการเมืองประกอบด้วยกรรมการสมาชิกพรรคที่จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการแสวงหาทางออกร่วมกัน ก่อนจะบอกว่าแบงก์ชาติไม่ใช่สถาบันที่อยู่เหนือการเมืองไม่ใช่องค์กรที่ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ ตรงกันข้ามแบงก์ชาติคือกลไกของระบบเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศประชาชนทุกฝ่ายเข้าถึงเสนอความเห็นได้แม้จะมีขอบเขตหน้าที่หลักทางเศรษฐกิจก็ไม่ได้หมายความว่าแบงก์ชาติไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองและชีวิตประชาชนการที่ประชาชนทั่วไปหรือพรรคการเมืองกล่าวถึงวิพากษ์วิจารณ์เสนอความเห็นต่อแบงก์ชาติก็ไม่ใช่การแทรกแซงแต่เป็นการเสนอเพื่อให้มุมมองทางเลือกอื่นๆที่เหมาะสม การที่สื่อบางบุคคลบางสำนักมีอคติต่อเพื่อไทยนี่ท่านไม่รู้หมายถึงใครบ้างนะ
ค่ะ
นำความเห็นบางส่วนของหัวหน้าพรรคมาวิพากษ์วิจารณ์กันรุนแรงขยายความตามอคติของตนบวกกับการใส่สีตีข่าวเป็นการทำข่าวด้วยอคติมากกว่า สื่อที่ยังยึดติดอยู่กับอคติเดิมแล้วใช้พื้นที่ข่าวของตนเป็นพื้นที่ละเลงอคติขยายความขัดแย้งอยู่เนืองๆก่อและปั่นกระแสขัดแย้งในสังคมไม่คำนึงถึงสิทธิและความเป็นมนุษย์ของบุคคลที่ตกเป็นข่าวผมขอยืนยันว่ากรณีแบงก์ชาติเป็นประเด็นที่สังคมยังสะท้อนความเห็นและสื่อสารกันได้ใช้ความรู้และปัญญาที่รอบด้านมากกว่าการใช้จินตนาการที่มีแต่อคติเพื่อให้เกิดประโยชน์กับการขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมครับ